สวัสดีเพื่อนๆและกันระยาณมิตรทั้งหลายก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับชาวราศีมีนทุกท่าน ชาวราศีมีนถือได้ว่าเป็นราศีที่12ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีมีนก็คือปลาชาวราศีมีนเป็นราศีที่มีเนื้อแท้ในการสื่อสารกับอารมณ์ด้วยความที่ดาวเกตเป็นดาวประจำราศี ชาวราศีมีนจึงเป็นผู้ที่ยึดถืออุดมการณ์ที่ชาญฉลาดชาวราศีมีนนั้นมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจแต่อาจต้องใช้ความอดทนในการทดสอบตนเองในยามที่พวกเขาพยายามจะช่วยแก้ไขความขัดแย้งทางด้านอารมณ์ของคนอื่นชาวราศีมีนที่ มีความเป็นมิตรมากดังนั้นพวกเขาจึงมักพบว่าตัวเองมักอยู่ร่วมกับผู้คนที่มีความแตกต่างหลากหลายกันมากดังนั้นชาวราศีมีนมักเป็นผู้ที่เสียสละพวกเขามักพอใจที่จะช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนะครับสวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การเปิดไพ่ทำนายดวง นะครับในวันนี้อาจารย์ก็จะมาจับไพ่ทานายในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบพอรอันใดให้กับท่านนะครับในช่วงของเดือนนี้ไปอีก3เดือนนะครับก่อนจะเข้าไปรับฟังรับชมคลิปอาจารย์ก็ต้องขอเกินไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมานะครับว่าการทำคลิปแบบนี้นั้นเป็นการทําแบบทั่วไปนะครับไม่ได้ทําดวงเจาะจงของท่านในท่านหนึ่ง ดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงบ้างและก็ไม่ตรงบ้างนะครับสาเหตุของการทําคลิปตักหลักก็คืออยากให้กําลังใจผู้คนนะครับที่ผ่านเข้ามาได้รับฟังนะครับก่อนจะเข้าไปดูรายละเอียดนะครับของไพ่ที่เปิดขึ้นมาแล้วมาเช็คพลังงานของท่านกันก่อนนะถ้าเกิดว่าใช่พลังงานของท่านก็ฟังต่อไปนะครับพลังงานของท่านในช่วงนี้นะครับ ท่านคุ้นคิดหนักในเรื่องของการทํางานในเรื่องของการวางแผนชีวิตนะครับเหมือนมีแนวโน้มที่อยากจะเล่งสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะครับสถานการณ์ในเรื่องของโควิด1 9 9นี้ทำให้ท่านนั้นค่อนข้างที่จะปวดหัวเป็นอย่างมากไม่รู้ว่าจะเดินต่อยังไงดี แต่ในใจลึกๆก็ยังสู้อยู่นะครับคือประมาณว่าอยากให้มันจบมันสิ้นอยากมีชีวิตใหม่อยากเริ่มใหม่สักทีนี่คือความคิดของท่านสำหรับพลังงานของคลิปนี้นะถ้าเกิดว่าตรงถ้าเกิดว่าใช่มีบางส่วนที่ใช่รับชมต่อไปนะครับเอาละครับพลังงานแรกที่ผุดขึ้นมาสำหรับท่านนะครับในท่านลหลายๆคนนะครับช่วงนี้ มีแนวโน้มที่จะจบกับบางสิ่งบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าๆที่มันเลื้อรลังอยู่มานานนะครับลองคิดดูนะครับว่าท่านเจอปัญหาอะไรนะครับมีแนวโน้มที่จะเคลียร์กันได้ที่จะสิ้นสุดลงแล้วมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะครับถ้าสําหรับเกี่ยวกับความรักนะอาจจะจบกับคนปัจจุบันแล้วมีเขาเรียกว่าคนรักเก่าหรือเพื่อนฝูงเก่าๆติดต่อมาหานะครับ ทำให้ท่านนั้นได้หวนคิดเรื่องของวันวานแต่ว่าด้วยสถานการณ์ของท่านตอนนี้ไม่คิดที่จะเริ่มใหม่กับใครอย่างแน่นอนนะครับแต่สําหรับบางท่านนะครับที่ไม่ได้มีดวงเกี่ยวกับความรักนะครับท่านนั้นก็มีแนวโน้มที่จะได้ดึงเรื่องเก่าๆไม่ว่าจะเป็นงานเก่าๆธุรกิจเก่าๆที่ท่านเคยทำแล้วเคยหยุดไว้สักพักหนึ่งนะครับได้กับ เอามาเขาเรียกว่ากลับมาทำใหม่กลับมาปรับปรุงใหม่เพื่อที่จะมีแนวโน้มฟื้นฟูในเรื่องของการเขาเรียกว่าหาเงินการทำมาค้าขายเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีและมันก็จะเกิดประโยชน์กับท่านอย่างมากนะครับขอให้ท่านมีความพยายามต่อไปนะครับ ความรู้ของท่านนี้ถือว่าเป็นความรู้เฉพาะตัวเลยก็ว่าได้ขอให้ศึกษาเพิ่มขอให้พัฒนาเพิ่มนะครับอันนี้อาจารย์ก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้ว่าเป็นงานเกี่ยวกับอะไรนะแต่นี่คือเป็นพลังงานรวม,มนะครับแล้วก็สิ่งที่มันผุดขึ้นมาช่วงนี้มันเด่นมากก็คือในเรื่องของอาการคิดมากของท่านนะครับถ้าเรียกว่าคิดจนปวดหัวเลยก็ว่าได้และก็นอนไม่หลับนี่โอโ้โหปัญหาใหญ่เลยนะครับ ตีหนึ่งตีสองยังไม่นอนนะครับบางทีหลับแค่ไม่ถึงสองชั่วโมงก็ตื่นแล้วนะครับท่านก็อาจจะมึนง,งงกับตัวเองว่าทําไมถึงหลับยากเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะครับมันคือสภาวะความเครียดของท่านเองนั่นแหละครับต้องรีบแก้ไขนะครับก่อนที่สุขภาพจะย่ําแย่นะครับวิธีแก้ไขก็ต้องเข้าหาธรรมะสวดมนต์นะครับ ทำใจให้ผ่อนคลายนะครับหรืออาจจะเรียนเขาเรียกว่าครูสมาธิฝึกสมาธิเรียนทางออนไลน์ก็ได้นะครับสมัยนี้ YouTube มีเยอะแยะนะครับเพื่อจะช่วยบรรเทาความเครียดตรงนี้นะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับอย่าพยายามเสพข่าวอะไรที่มันทำให้ใจหดหู่นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ในช่วงนี้นั้นข่าวที่มันหดหูข่าวที่มันสลดใจนั้นมีมากมายเสลือเกินนะครับ และท่านก็เข้าถึงข่าวเหล่านี้ได้ง่ายมากยิ่งเครียดยิ่งวิตกยิ่งเจอข่าวก็ยิ่งวิตกเพิ่มเข้าไปจึงเป็นสาเหตุหลักของการนอนไม่หลับนะครับคำแนะนำจากพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะครับยังไงขอให้ท่านนะครับประคับประครองความรู้สึกประคับประครองการใช้ชีวิตอยู่ณนะตอนนี้นะครับ ให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับอีกไม่นานสถานการณ์ต่างๆก็จะเบาบางลงนะครับแล้วท่านก็จะค่อยๆดีขึ้นนั่นเองและต่อจากนี้อาจารย์ก็จะขอจับไพ่ขอสื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่ท่านนับถืออยู่ว่าท่านอยากจะสื่อสารอะไรท่านอยากจะมอบพรอ,อันใดให้กับตัวของคุณนะครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงบันดาลขอไพ่จงเปิดมาในสิ่งที่ตรงกับท่านนะครับเอาละครับทุกท่านขอแสดงความยินดีด้วยนะครับไพ่พลังงานไพ่สื่อออกมาว่าตัวท่านนั้นมีความเครียดมากแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยเหลือท่านจะให้พรอ,องค์ท่านจะให้พรตัวคุณนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน และก็เรื่องของความรักนะครับขึ้นมาชัดเจนมากเหมือนว่าท่านนั้นในอดีตนะครับจะเคยบนบานสารกล่าวไว้แล้วด้วยนะเคยบนไว้นานแล้วแหละท่านอาจจะลืมไปแล้วแต่องค์งท่านนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคอยจังหวะคอยดูเวลาคอยดูสถานการณ์เขาเรียกว่าเมื่อบุญของท่านถึงพร้อมแล้วนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะจัดสรรมาให้ และในช่วงเวลาต่อจากนี้มันถึงเวลาของท่านแล้วนะครับขอให้ท่านทำใจให้สบายนะครับเขาเรียกว่าปฏิหารจะเกิดขึ้นกับชีวิตท่านจะมีหนทางจะมีรู้ทางในการสร้างรายได้นะครับพอรอันนี้ที่ท่านได้นี้ไม่ใช่พรที่จะทำให้ท่านรวยข้ามคืนนะครับเช่นถูกหวยรวยเบอร์ไม่ใช่นะครับ แต่กลับเป็นพรที่ท่านจะมีความโชคดีในเรื่องของการทำงานความโชคดีในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับดังนั้นแล้วหากท่านใดนะได้ฟังคลิปนี้แล้วอยู่เฉยๆไม่มีโอกาสที่จะได้รับพรนี้นะครับจงเล่งมือขนขวายนะครับหาช่องทางในการทำมาหากินนะครับ เพื่อที่จะได้เปิดประตูรับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของท่านนะครับแถมบางท่านอาจจะโชคดีคูณสองมีความโชคดีในเรื่องของความรักอีกด้วยนะครับอาจจะเจอกันอาจจะมาในรูปแบบของการติดต่องานการประสานงานจากธุรกิจจากการงานที่ท่านได้ลงมือทำนั่นเองนะครับเอาแล้วนะครับ นี่ก็คือพลังงานไพ่ที่สื่อออกมานะครับฟังแล้วหัวใจคงพองโตขึ้นมานะครับและสุดท้ายนะครับอาจารย์ก็ต้องขอแนะนำทุกท่านนะครับที่มีโอกาสได้รับชมรับฟังคลิปนี้ในช่วงเข้าพรรษานี้นะครับจงเล่งทำบุญจงเล่งสร้างบรารมีให้กับตัวเองนะครับหากเรามีบุญเยอะมีบรารมีที่เยอะ เราจะมีความสุขนะครับจะไม่มีสิ่งใดมาทำ้ายเราได้นะครับเชื่อไหมครับว่าคนที่บุญยังมีอยู่เยอะก็คือคนที่มีความสุขนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของรวยมากจนมากนะครับคนรวยมากถ้าท่ามุนบุญหมดนะครับก็มีความทุกข์ได้เช่นกันนะครับทุกนี้อาจจะมาจากหลายอย่างนะครับดังนั้นแล้วในช่วงเข้าพรรานี้ อย่าลืมนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับสวดมนต์ภาวนาทุกวันนะครับสวดบทไหนก็ได้นะครับก่อนนอน5นาที10นาทีทำสมาธิสัก2-3นาทีอาจารย์เชื่อว่าถ้าท่านตั้งใจมันจะส่งผลเขาเรียกว่าให้ท่านในอนาคตนะครับได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆแน่นอนนะครับมันไม่ยากมันไม่ยากเกิดความสามารถของท่านนะครับและสิ่งที่สำคัญนะหลังทำบุญเสร็ อย่าลืมอุทิศบุญกุศลให้กับสบรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับบิญญาณเล่ล่อนเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งที่สำคัญมากๆที่สุดที่หลายๆคนนะครับนึกไม่ถึงนะครับคือหลังจากทำบุญแล้วอุทิศให้ทุกอย่างแล้วอย่าลืมอุทิศบุญนั้นให้กับตัวท่านเองด้วยนะขอให้ตัวท่านมีความสุขมีแต่ความเจริญเราต้องพูดด้วยนะครับ และนี่ก็คือพลังงานไพ่ของวันนี้ที่อาจารย์จับขึ้นมานะครับหากท่านฟังแล้วรู้สึกว่าดีนะครับรู้สึกว่ามีประโยชน์รู้สึกว่าดีต่อใจน่าจะดีต่อใจกับอีกหลายๆคนที่ได้มีโอกาสรับรับฟังนะครับรบกวนท่านกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับเพื่อที่จะได้เป็นบุญกุศลแก่ตัวท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้เข้ามารับฟังจากการแชร์ของท่านแล้วเขาฟังแล้วเขามีกําลังใจมันก็ช่วยเสริมบุญบาร,รมีให้กับตัวท่านด้วยนะครับเอาละครับก่อนจากไปนะครับอาจารย์ขออวยพรให้ท่านและครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขขอให้สมหวังในสิ่งที่คิดเร็วๆนะครับสวัสดีครับ